สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับ เด้อ วันนี้มาพบพ้อกับพ่อน้องกอหญ้าคือเก่าครับ นี่ครับ พามากู้มัน มันที่ใส่เครื่องปลูกนะครับ ใส่รถปลูก แปลงแรกนะครับ ที่ปลูกวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นี่ครับ หัวมันก็จะประมาณนี้ นี่ครับ มาไขข้อสงสัยให้ครับว่า คนก็ว่าเอารถปลูก มันบ่เป็นหัว มันเป็นอยู่เด้อครับนี่นี่แต่ว่ามันก็จะเลิกแน่มันก็จะอุ้ย นี่ครับ หัวมันก็จะประมาณนี้แหละ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับก็เงาดกเงาบ่เงาน้อยเงาใหญ่ละครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกองต่อไป นี่ครับ เก็บขึ้นไว้ประมาณนี้ละสีใส่ให้มันเต็มรถนะครับ นี่ครับ หัวเรา ประมาณนี้ นี่ครับ มันก็เสียบเลือกอยู่แล้วครับ ตัวนี้ เสียบเลือก แต่ว่ามันสิบ่เป็นหัว เป็นอยู่ครับนี่ไขข้อสงสัยให้พี่น้องเบิ่งว่า มันที่ใส่รถปลูก เครื่องปลูกนะ เขาว่ามันบ่ค่อยเป็นหัวนะครับ ก็มื้อนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วะ วันที่ห้าบ่ครับ วันที่ห้าเดือนมกราปีหกห้านะครับก็นับเบิ่งนะครับ ว่ามันได้จักเดือนบ่ทันเต็มหกเดือนคักซะมั้งนี่ครับกู้ไปจนเบิดไปแล้วครับ แปลงนี้ประมาณบ่ประมาณแล้วครับ เก้าไร่ปลายๆนี่ครับ ฝั่งนี้มันจะน้ำท่วมขังครับ มันจะหัวบ่ค่อยดีปานใดนี่ครับก็เล่าๆประมาณนี้แหละครับ ตอบให้แล้ว ว่าดกหรือบ่หัวก็อาจจะบ่ใหญ่นะครับเนี่ยแต่ว่าเงาหนึ่งเงาหนึ่งก็จะนี่ครับจะประมาณนี้ ไปเบิ่งกองหนาก็ได้ครับ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ สุดปุ่น หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดนี่ครับสีใส่ให้มันเต็ม มันบ่ทันเต็มนะครับนะ กำลังได้ครึ่งหนึ่ง โหแล้วนะครับว่าใส่เครื่องปลูกมันเป็นหัวอยู่พี่น้องนี่เห็นบ่เงาที่มัน นี่เนี่ยมันกับประมาณนี้ครับ นะครับ ก็มีแหละครับมันก็บ่ใหญ่เบิดสู่เงาละมีเงาน้อยเงาใหญ่พี่น้องเอ้ย เอาละครับเดี๋ยวเดี๋ยวตัดหัวมันก่อนครับบาดนี้เดี๋ยวไว้สำนีสก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับเอาคอนใส่ผ้าด้วยครับเอารถยกเอานี่เอาเพิ่นนี่แหละ แบกบ่ไหวเมื่อยพี่น้องเอ้ย นี่ครับมากับพระเอกหน่อยรูปหล่อคือเก่า <laughs> เจ้าของสวนมันแล้ว <laughs> นี่ครับเจ้าของให้ นี่หันหน้ามาได้ไหม <laughs> เห็นแต่เขียวพี่น้องเอ้ย พี่ชายน้องกอหยานะครับ เนี่ยครับเฮาก็ใส่ นี่ เหลื่อมตาบ่พี่น้อง เนี่ยครับมาเบิ่งหม่องน้ำท่วมแท้ๆมัน บ่มีหัวเด้ครับ กระแดงแดงๆนี่ครับนี่เห็นบ่ อันนี้น้ำท่วมขังครับบ่มีทางระบายออกพี่น้องฝั่งนั้นก็เป็นถนน ฝั่งนี้ก็สูง บ่มีทางออกครับนี่เฮาก็มาครับ พี่แชมป์คือเก่าครับนี่ครับอุปกรณ์ ยกมันของพ่อน้องกอหญ้าเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อบ่คือหมู่ <laughs> สร้างเอง นี่ครับเอาใส่มันเต็มนี่เฮาจึงไปขายนะครับ ขุดได้มือบ่หลายนะครับ มาสองคนสามคนสี่คน พ่อแม่ลูกนะครับ ครับได้มือละสามตันก็ถือว่า ผ่านแล้วครับ นี่ครับต้นมันก็กระด้องแดงๆนั่นนี่แหละพี่น้องนี่ห้าสิคอนใส่ผานี่นะครับ เอาไว้สำนีสักก่อนเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้อง